อ้าวสวัสดีน้ำใส
สวัสดีฟิล์ม
ก้าวอ่ะ
นี่อยู่นี่
ไม่รู้ไม่ไหนนะ
เออ
ไปหาแล้ว
อยู่นี่ เดี๋ยว
ฟิล์มอย่าทิ้งกูไปอย่าทิ้งกูไปอย่าทิ้งกูไปกูไปด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าทิ้งกูไป
เดี๋ยวมาแนะนำตัวก่อน
อยู่ไหนวะ
คนแรกผมสีฟ้า
สวัสดีครับฟิล์มครับ
เดี๋ยวมาจับใบดำใบแดงก่อน คุณได้ปอพร
เดี๋ยว
แนะนำตัว
ปิงครับ
โอเคชื่อปิงคนนี้ชื่อปิงนะจะมาไว้ป่าทุกคนเริ่มกันเลย
ไม่ใช่ชื่อปิงเอาออกมาก่อนดิเหี้ย
ชื่ออะไร
ไอ้เหี้ย
ชื่ออะไร
ชื่อปิง เราเล่น
<laughs> ชื่ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนใช้ skin Bedrock อยู่ไหนกันเนี่ย
เขาเข้ามาหมดแล้วฟิล์ม
อันนี้คือแก๊งไม่รู้เบาๆวันทั้งหมดเลยนะ
ใช่ฉันเข้าไปแล้วฟิล์มอยู่ ถาด
โอเคเดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกัน
นะจ๊ะ
อันนี้ชอบเล่นเครื่องฟัง
แล้วฟิล์มชอบเล่นเครื่องไหม
ไม่อยู่ไหนกัน
ไม่บอกเดี๋ยวตาย
อยู่ไหนกัน
ไม่เกิดด้านไหนวะ
ด้วยการที่เกิดอะไรสักอย่างก็เลยทำให้เป็นเปลี่ยนด่านนะครับ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
ด้านหลังเพื่อนหลัง
หาอยู่ตรงกลาง
ควักเหรียญมาปา
ตรงราชาฟิล์ม
เดี๋ยว
แล้วไปตามหาพี่ก้าวไป
พี่ก้าวอยู่ไหน
อยู่ตรงราชา
ตามมานี่เดี๋ยวพาไป
โอเค
จะตั้งชื่อรายการว่าอะไรดีฟิล์ม
พี่ก้าวอัด อันนี้คืออัดยัง
อัดแล้วอัดไหมล่ะอัดให้หน้าบวมเลยมา
อ๋อโอเค
คนละอันโว้ย
คนละอัด
ทางไปอยู่ไหนวะ ทางนี้ฟิล์มฟิล์มอยู่ไหนวะ ระวังตก
เอะ อุ้ย
น้ำใส อ้าวอย่าบอกนะตายกันหมดแล้วอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
กูตกรถ
พี่ก้าวอยู่ไหนเนี่ย
ฟิล์ม อย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป
ฟิล์มรอด้วย ฟิล์ม
ลงไปแล้วกัน เดี๋ยวดูให้ว่าใครเป็นฆาตกรไม่ใช่พี่ก้าวใช่ไหม อยู่ไหนกันนะ
ว้าว ฟิล์มตายยัง
ฟิล์มยังไม่ตาย
พี่ยังไม่ตาย
ฟิล์มเห็นตัว
ใครเป็นฆาตกรไอ้ฟิล์ม
โอ้ ฟิล์มไม่ฆ่าใครเลยอ่ะคือฟิล์ม GG ไว้ก่อน
ก็รู้ใช่ไหมว่าฟิล์มเล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ไม่ คือฟิล์มไม่ฆ่าใครเลย
เหมือนหอมเนี่ยไม่อยากเป็นฆาตกร
คือฟิล์มคือทุกคนที่ฟิล์มแบบ คือทุกคนตกตายหมดอะยกเว้น ฟิล์ม
คือตอนแรกอะฟิล์ม ว่าจะทำให้ทุกคนอะมารวมตัวกันแล้วสุดท้ายก็ฆ่าทีเดียว
กดฆ่าทีเดียว เออ ก็นึกว่าพี่ก้าวเป็นโอ้โหฟิล์มนี่ไว้ใจไม่ได้หนักเข้าไปใหญ่
แต่อะไรรู้ปะ
ไม่ตอนแรกอะตอนแรกคิดในใจว่าต้องเป็นฟิล์มแน่ๆแต่ก็ยังไม่ชัวร์เพราะว่าตอนแรกเห็นสองคนอยู่ด้วยกันไงถ้าเป็นฟิล์มฟิล์มต้องฆ่าไปแล้วก็เลยคิดในใจว่าไม่ใช่ฟิล์มตอนแรกอะคิดว่าฟิล์มเป็น เพราะว่าเสียงฟิล์มมันดูแปลก
ความจริงเสียงฟิล์มมันก็แปลกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะพี่คือตอนนั้นพี่ก้าวยังบอกอยู่เลยว่าเสียงฟิล์มแปลกก็เลยฆ่าฟิล์มแต่สุดท้าย
วิธีดักดูเราเวลาเราเป็นฆาตกรเลย
ฆาตกรตามหลังฟิล์มมาแล้วพอพี่ก้าวจุดไฟปุ๊บฆาตกรตายตาม
ๆ
เป็นคง จะมีเรื่องกับฟารันแล้ว ว่าเป็นคง
<laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ว่าเป็นคน ไทยทางนั้นตานี้
อยู่ในเมืองไทย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ทุกคนไว้ใจไม่ได้
นี้ยังไม่เจอใคร
เฉพาะฟิล์มอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว GG เลยอ้าว GG
ไม่มีใครตาย
ไม่ตาย ฆาตกรฆ่า0 kill ไม่เห็นเหรอ
ไม่ตายเหมือนกัน
โอเคงั้นตัด
คือตอนที่ฟิล์มเป็นฆาตกรฟิล์มว่าจะให้ทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็ท่าทีเดียวแต่สุดท้ายคือ
ทุกคนตกโลกตาย
โง่กันตายหมดเลย
ทีมเข้ามาเข้าแล้ว เข้าหมดแล้วเหรอเข้าหมดแล้ว
เข้าก่อนน้ำใสเข้าอีกเข้าใจไหม
เข้าพร้อมฟิล์มอะ ที่นักเรียน
เข้าหมดแล้ว
ฟิล์มนักเรียนมีหมัดไฟอยู่ไงนักเรียนหมัดไฟ
พี่เก้า
อะไร
ช่วงเดือน นี้มันเป็นเดือนสงกรานต์ทำไมเราไม่ใส่ชุดลายดอก
มันผ่านมาหลายวันแล้วฟิล์ม เป็นแต่ innocent
ทำไมกูเป็น innocent อีกแล้ว
แต่ช่าง
ไม่อยากเป็น
เจอ bedrock
ทุกคนไว้ใจไม่ได้
เหมือนที่ก้าวรู้นะเนี่ย
เดี๋ยว ทุกคน
กูจะแอบ
part หน้าเอาเป็นตัวหินตัวไม้ไหม
หาให้หน่อยหาให้หน่อย หาให้หน่อยนั่นแหละ
แอบอยู่ในหุ่นที่มีดาบอะฟิล์มแนะนำ มันจะเนียนมาก
ประเด็นคือกูอยู่ตรงหัวที่มีดาบ กูหนีแบบ
อะเด้
ตรงนี้เขาไม่อยาก
ชุด
ถ้ามีคนแอบอยู่แล้วมีดาบสองดาบนะ
เฮ้ย
ใครเป็นฟิล์ม
ยัง
เก็บเงินรอแบบ
เจอศพสองศพครับผม เดี๋ยวนะฟิล์ม
ใครเป็นน้ำใส
ไอตัวดำอ่ะ
Bedrock เหรอ
ตัวดำไม่ฆ่าคุณผู้หญิง
ตัวดำ
Bedrock
สบายดีหรือเปล่า
เหรอ
ล็อกเหรอ
ดำใส่เสื้อหูมันคุยกับคุณผู้หญิงอยู่คุยแบบอะไรวะ ตรงมันเรามีพุ่มไม้อยู่อ่ะแล้วมันไม่ฆ่าคุณผู้หญิงเว้ย
เบสล็อกใช่ไหม
แล้วมันฆ่าเราได้แบบ
ตัวเบสล็อกเหรอน้ำใส
ไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตัวไอ้เบือก
อย่าบอกนะดำม่วงอ่ะ
ไม่ดำใส่เสื้อฮูดอะ
ดำใส่เสื้อฮูดมาก
หัวดำเนี่ย
โคตรใส่เสื้อฮูดนี่มัน เสื้อสูทชุดสูทแล้วบอกฮูด
อะไรเหรอ
เออ
อุ้ย
อ้าวเอ็ม
มันชุดสูท
ชื่ออะไรวะ
ก็ตกใจคิดว่าชุดฮูด ฟิล์มเก็บธนูฆ่ามันฟิล์ม
เอ๊ะ
ฟิล์มเก็บทองเก็บทองแล้วฆ่ามันฟิล์ม
เก็บท้องให้ถึง10มันจะได้ธนู ปามอีก ฟีอยู่ไหนวะ
ฟิล์มวิ่งอยู่
มุนยังเหรอ
วาร์ปเอาดิ
มุนยังเนี่ย
ยังเหรอ
มุนยังเนี่ย
ธนูดอกฟิล์ม
อ้าวศพใครเนี่ย
อ้าว
เย้
แพ้
ตัวม่วง
มั้ง
ดำค่ะ
ไอตัวม่วงดำใช่ไหมที่เป็นมงกุฎใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวชุดสูทอะ ปะเริ่ม
คือแบบคือมันฆ่าคนต่อหน้าต่อตาฟิล์มเลยอะก่อนหน้านี้
คือบอกว่าเป็นชุดสูทคือมันเป็นชุดสูทแล้วบอกว่าเป็นฮูด
คือน้ำใสรู้ตัวไหม
เราลืมชื่ออันนี้ไม่ต้องมายุ่งกับกู
เป็นแต่ innocent
ฮันเน่ หวัดดีหวัดดีอย่ามายุ่งกับฟิล์ม
เดี๋ยวนะ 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 ฟิล์มเมื่อกี้ได้ยิน รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นตานี้ รู้ใช่ไหม ฟิล์มรู้ใช่ไหมว่าใครเป็น
ฮะเด้ ฮะเด้มีคนหายไปต่อหน้าต่อตา
ฟิล์มคงรู้ใช่ไหมว่าใครเป็น ผมก็จะเป็นสีชมพูใส่เสื้อเป็ดอะฟิล์ม
ใครขึ้นม
วะ
คงรู้ใช่ไหมว่าฟิล์มว่าใครเป็น
ไม่ดีนะ
อะไรยังไม่ได้บอกเลยว่าใครอย่าร้อนตัวดิ
ก็พูด
ถ้าตายแล้วบอกได้ไหมว่าใครเป็นฆาตกร
แล้วแต่
ได้ก็บอก ปะ ก็บอกกันทุกตาไหม
เออก็จริง
ฟิล์มเป็นนั่นไงฟิล์มเป็น
เอ้าทำไมแค่ลืมกับเก็บทอง
ยังไม่ตาย
เมื่อกี้เหมือนได้ยิน
แต่ยังไม่ตาย
ฟิล์มตายตายฟิล์มตาย
อย่าอย่า
ฟิล์ม
no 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 no
เพื่อ
no no
เอาทองฟันฟิล์มเป็นไงโคตรเท่
ไม่ใช่เผลอๆแบบเดินเล่นไปเล่นมามีคนถือดาบนะ เอ้ยมีทองอยู่ในนั้นสองก้อนอะ
ก้าวเป็นจะมาเสียงขำแบบโอ้โห
อะไรเมื่อกี้แย่งทองฟิล์มถามฟิล์มดิ
ใช่เมื่อกี้พี่กาวยังทอง
<laughs>
เดี๋ยวได้ธนูไปตอนไหนเนี่ย
ฟิล์มคงรู้ใช่ไหมว่าใครเป็น
ไม่พี่ก้าวผิดจะไม่ยิงมั่วเข้าใจ
เดี๋ยวทุกคนอยากเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มาก คืออะไรรู้ไหมคือมีธนูอะแล้วฆาตกรอะมันเดินมา แล้วยิงมันไม่โดนแล้วก็เอาธนูตีฆาตกร
ไอ้ตัวแดงใช่ไหม
ฆาตกรชุดแดงอะ
คือแบบตอนนั้นแบบกำลังเดินไปเดินมาอยู่ดีๆฆาตกรชุดแดงมันชักดาบขึ้นมานี่คือพิมพ์วิ่งถอยหลังเลยอะ คือตอนนั้นคือเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยอะ
คือเอาธนูตีฆาตกรคิดอะไรอยู่
หมูแดงเลย
ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
อย่านะคุณผู้หญิงชุดดำประกันกันกี้
ฟิล์มพูดใหม่ดิ
โอ้โหไอตัวดำตาแดงน่ารังน่ากลัวไม่ใช่น่ารังเกียจไปถึงน่ากลัว
ฟิล์มไม่ได้เป็น
เขียนน่ากลัวแต่ละ5 บาท
ทุกคนไม่เลยจะบอกฟิล์มไม่ได้เป็น
รู้ได้ไง
เพราะว่าเสียงฟิล์มแบบต้นคือเสียงฟิล์มเหมือนกันทุกช็อตเลย เพิ่งมีเสียงฟิล์มที่แปลกคือตอนแรกฟังเสียงฟิล์มตอนแรกคิดว่าฟิล์มเป็น
ทำไมไม่ที่ข้างเลยเหรอเสียงค่ะ
ถือมีดต่อหน้าต่อตาเลยนะฟิล์ม
กันลงกันลิงมาละกิ้งลิงลิงลาลาลา
ไม่ พี่ก้าวทำไมมันไม่มีเสียงฆ่าเลยหรอ อ๋อฮะ
ฟิล์ม
เดี๋ยวพี่ก้าว
อย่า
ตายซะฟิล์ม <laughs> ฮ่า
เลือดตายเอือ
ไม่ใช่อยู่ดีๆคุณผู้หญิงเสื้อดำไม่นี่มานะควักมีดออกมาฆ่ากันไม่ได้นะอุ้ย ไม่ใช่พวกเราแล้วแหละเสียง หายไปไหนวะ
ไม่ใช่พวกเราแล้วล่ะ ไม่ใช่น้ำใสแล้วแหละ
ลงถังขยะเมื่อกี้
ใช่น้ำใสละ
อ๋อไม่ใช่เสียงอย่างนี้มันไม่ใช่คนโดดตาย
ทุกคน
เหรอวะ
หาที่แอบกัน หาที่แอบอย่างเร่งด่วนอย่างรวดเร็วอย่างกระเบลปิว
เฮ้ยมีคนขึ้นไปตรงนั้นขึ้นไปยังไงอะ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ตรงชิงช้าอะฟิล์ม
เสียงอะไรเนี่ยเธอ
ไม่ทราบเสียงอะไร
ไม่รู้
เอาฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
อย่าคุณผู้หญิงอย่าแม้แต่จะคิดที่จะยิงฟิล์ม
อุ้ยเอานั่นไงผู้หญิงชุดขาวฟิล์มผู้หญิงชุดขาว
อย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้หญิงชุดขาว
ไม่ใช่
ชุดขาว
อีปั๊บ เมื่อกี้ตายเพราะอะไรไม่รู้คุณผู้หญิงเดินไม่คุณผู้หญิงนั่งสวนมาหรือว่าอะไรวะ
ยังคิด
ใช่เหรอ
ผู้หญิงชุดขาวมันถือมีดต่อหน้าต่อตามองไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่เห็น เมื่อกี้ตายก่อนมองไม่เห็น
ก็มันปามีดไง ผู้หญิงชุดขาวผมดำฟิล์มแล้วก็มีแบบเหมือนอะไรสักอย่างจำไม่ได้
ชุดขาวผมดำ
ใช่ชุดขาวผมดำ
ร้อนเนาะ
ดำน้ำตาลอะ
เห็นแต่หัวขาวผมดำ
ไม่มันแอบอยู่ตรงแถวๆตรงสลิงอะ
ร้อนเปิดนอน
มันดักค่ะ
ไม่มันลงมาแล้ว
สบายจบ
ตัวชื่อมันตัว L นำหน้าปะ
เออมันร้อนเลยนอน
เรียบร้อย
เอ้าอะไรอะ
เออ
อะไรอะ
ทำงานเหนื่อยก็
ผู้หญิงตามหลังมึงอะเมื่อ
ให้กลางวัน
กี้ผู้หญิงตามหลังมึงอะไอฟิล์ม
เปิดนั่ง
เขาเป็นไม่รู้หรอ
ให้เราหลับให้มันสนิทตื่นมาทำงานก็สบาย
เข้าหรือยัง
ปะ ทุกคน
อะไร
เจอกันตรงรางเอา
ค่ะ
เจอกันตรงไหนอะ
กดเข้ามาแล้วฟิล์มกดเข้ากดเข้ามา
เขาอยู่ไหนอะ
เอา โอเคสรุปเป็นด่านนี้ใช่ไหม อยากเป็น murder สักตาหนึ่งอะ
ได้ เก้า
อะไร
ด้านไหน
เข้ามาแล้วอะ อยากเป็นฆาตก
อยากเล่นเบสบอล
ร
คือพี่ก้าวฟิล์มแนะนำอย่าไปทางนั้นดีกว่า
อยากเป็นฆาตกร
ฟิล์มว่าเราไม่ควรไปทางนั้นอ่ะไม่งั้นเราจะตายโดยการ
อยากเป็นฆาตก
นี่คือครั้งนี้ฉันจะ
ร
นี่คือด่านแรกที่ฟิล์มได้เป็นฆาตกร
ลองไว้ใจ
ไม่เล่นละ
อย่า พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ครั้งนี้เราจะลองไว้ใจพวกแกดูไม่เชื่อว่าไว้ใจได้ปะ
ทุกคนฟิล์มเป็นฆาตกร
เดี๋ยวจะลองดูโอ้โหหัวแดงแม่งกดต่อหน้าต่อตากูเลย
เนียนไหม เนียนไหม
สรุปใครเป็น
เนียนไหม
เนียนมากเลย
ใครเป็นอ่ะ
ฟิล์มไง
มากเลย
ใครเป็น สรุปใครเป็น
ฟิล์มหัวเราะทำไมอ่ะ
พี่เก้า
สรุปใครเป็น
พี่เก้าอยู่ด้วย
เอ้าแล้วฟิล์มหัวเราะทำไมอ่ะ
เฮ้ยบีไม่น่าไว้ใจบ้า
ฟิล์มถือดาบออกมาแล้วปามีดเลยฟิล์มแนะนำ
สรุปใครเป็น
ฟิล์มหัวเราะทำไมอ่ะแล้วหัวเราะทำไมอ่ะฟิล์ม
ใครเป็น
แล้วหัวเราะทำไม
ไม่ใช่ฟิล์มไม่ใช่ฟิล์มแล้วก็ไม่ใช่เธอด้วย ไม่ใช่ฟิล์ม
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ฟิล์มไม่ใช่ฟิล์มเมื่อกี้ตกโลกตายไม่ใช่ฟิล์มเว้ยเมื่อกี้เสียง
อ่ะฟิล์มเป็นนี่ ฟิล์ม
ฟิล์มไม่ได้เป็นเธอเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็น
พี่ก้าวเป็นปะ
แป๊บนึงลงไปเอาธนูก่อน
ไม่ได้เป็น
ว่าไอ้คนที่กด
ลงไปเอาธนูก่อน
เดี๋ยว อะไรคือการโดด อะไรคือการโดด
อย่าลงไปเอาธนู
ลงไปอะไรคือการโดดลงไป
ทุกคนไปเอาธนูกันไง ลงไปเอาธนูกันไงแย่งกันลงไปอ่ะแย่งกันลงไปเอาธนู เข้ามา ทุกคนเข้ามา
ได้ละ
อยากเป็นฆาตกรสักตาคนอื่นเขาเป็นกันหมดแล้วอะไม่แพ้อะไรกับแบบ Roblox เลย ฟิล์มเข้ามา
อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า โดนคนมอง
จะได้เป็นฆาตกรสักครั้งไหมเนี่ย ฟิล์ม เลิกเล่น
ทุกคนเป็น detective ฉันจะยิงพี่เก้าคนแรกเลย
ไม่เล่นแล้วฟิล์ม เดี๋ยวยิงไม่โดนหรอกเขาเป็นฆาตกร
ตื่นเช้าพฤษภามิถุนา กรกฎา
เป็นฆาตกร
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ฟิล์มถ้าฟิล์มเป็นถือดาบมาฟันเลยฟิล์ม ฟันเลย ฟิล์มฟันเลยฟิล์มฟันเลย
อุ้ย ทุกคน
พี่เก้าไม่โดน
ฟิล์มผู้หญิงเสื้อเหลืองฟิล์ม
เสื้อเหลืองเป็นเสื้อเหลืองเป็น
อุ้ย มันใช้คนนก <laughs> มันจะก็จี้ฟิล์มล้มตายเลย
ตายหมด
เจวี
ทุกคนเจอพี่บี
เจวีตัวปลอมฟิล์ม เฮ้ย acting ทำเป็นเหมือนเฮ้ยเจพีบีโอ้เจพีบีครับ
เจพี่บี
FC ครับ
พี่บี ตัวปลอม ทุกคนช่วยเป็นเดียวนะที่เดี๋ยวฟิล์มโชว์ไอ้อันนี้ให้ดู
เป็น murder
ที่ไม่ใช่มีดอะ
ฟิล์มเดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู
อะไร
ฟิล์มดูนะ ฟิล์มรอดูนะ
อย่า อย่า
ชุบ
อย่า อย่าแม้แต่ละเฮ็ด
พร้อมนะ
ฮัลโหลเข้ามาหมดแล้วเหรอ
ฟิล์มดูดีๆนะ อยากเห็นไหมพร้อมนะ
อย่า
1 2
เข้ามาหมดแล้วเหรอ
อย่า
ขอซื้อใจฟิล์มก่อนละกันซื้อใจฟิล์มก่อน
ฮัลโหลเข้ามาหมดแล้วเหรอ ฮัลโหล
ยิงเจบีเลยฟิล์มเจบีน่าสงสัย ยิงเลยฟิล์มยิง ยิง
ฮัลโหลเข้ามาหมดแล้วเหรอ
ยิง ยิงฟิล์มยิง
พี่ก้าวมายืนขวางทำไม
มองว่ายังไม่ติด ใช่เธอมันไม่ได้แต่งใจแต่งงานแต่ไม่ยัง
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
กลับ คน
ลิขสิทธิ์หยุด
โทษทีโทษทีน้องเปิดไฟ
แค่มันทำที่
คือวัน
ฟิ
ฉัน
ล์ม โอเคตัดช็อตนี้ออก
ก่อน วันแล้วเป็น
เฮ้ยทุกคนพี่มี
เอฟบี
ตัวจริงทุกคนพี่มีตัวจริง
เธอ
อะไร
อ้าว อ้าวเธอครั้งก่อนเจอพี่ไว้ครั้งนี้เจอพี่บี
เอา
จำได้ไหมครั้งก่อน เพื่อนไม่ดี
ใสอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อนไม่ดีเกมได้ไหม
ใสอย่าเพิ่งอยู่ไหน
เข้าแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงออกแบบ อ๋ออันนี้
น้องสายได้อยู่ในเกมไหมเนี่ย
นี่อยู่ในเกมไหมครับอยู่ในยังไม่ได้เข้าเกมเลย ออกมาก่อน
อย่าเพิ่งพี่ก้าวมาหาฟิล์มหน่อย
ทำไมต้องไปอ่ะ
มาพี่ก้าว
รู้แล้วนะว่าฟิล์มเป็นอะไรอ่ะ แล้วทำไมต้องไปอ่ะ
อะไร
เสียงเนียน เชียวนะฟิล์ม ฟิล์มคงปามีดไม่เป็นหรอก
กดกี่ครั้งฟิล์มมันคือการปามีด
แล้วบอกฟิล์มทำไม
กลัวเลย
ฟิล์มหยุด
ไม่ใช่จับกุญแจมันที่คนแล้วมันเป็นคนมา
มีเกมนะ
คนคือมัน สรุปฟิล์มคือเป็นฆาตกรนะฟิล์ม
ตาไม่ได้เป็น
คนเปลี่ยนเยอะ กดอาบน้ำ
เฮ้ย หวานกำลังพอดี
อะไร พี่ก้าวมากี่บาท
บอกในทางความรักมันมี
ฮะ ม้าเหรอใช้ 10
จึงได้ ถ้าไม่ใจก็ต้องพูดอย่างตาม
เดี๋ยว ลิขสิทธิ์
เกิดข้ออะไรเนี่ยนะ
ลิขสิทธิ์
โดละโดละ
ฟิล์มไม่คิดจะฆ่าฆาตกรไม่คิดจะฆ่า detective หน่อยเหรอ
อะไร
โอ้ฟิล์มธนูอยู่ด้านหลังทำไมฟิล์มไม่เก็บเหรอ ทำไมฟิล์มไม่เก็บทำไมฟิล์มไม่เก็บ ซุบซุบ ฟิล์มอย่าตามมาฟิล์มฟิล์มหยุดหยุด
ว่าเป็นคนจริงฮะอยู่ไหน มีเมียแล้วแค่ละ
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
ตาย มีส่วนทางกู ไม่ใครไม่เคยสักคน
ฟิล์ม
อีหนูแกจะเล่น
เดี๋ยวหยุด หยุด
อะไร
ลิขสิทธิ์
อะไรนะ
ฟิล์มไม่เห็นหรอก เขาบอกอยู่ตรงนี้ปลอดภัย
ฟิล์มถ้าฉันเข้าไปบอกได้นะฉันจะเข้าไปบอก อ้าว
อ้าวกำลังจะมาฆ่าเลย อ้าวกำลังจะมาฆ่าเลย
โอเคฟิล์มจบ
ว้าว oh my god ใช่
ฮะนี่มันตัวร้ายขี่ม้า ดำขาว
ขี่ม้าดำ
ม้าดำขาว
ดำ เอาด่านรถไฟเหรอเล่นด่านรถไฟเหรอ
น่าฟิล์มขี่ม้าฟันแบบฟันลวดเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหลแกอย่าลืมฉันดิ
ฟิล์มขี่ม้าฆ่าคนจริงๆพระราชาไม่มองฟิล์มอะ
ก็ได้ พี่เบย์
ฟิล์มจะฆ่าพี่บีได้ไหม เรียบร้อย
เพลงอะไรเหรอ เพลง น้องชอบพี่ น้อง พี่ก้าวเหลือกี่คนละ
เดี๋ยวปิดไมค์ก็ได้นะ ฟิล์มเหลือ3
โอเคไม่ทันละ
เปิดฟังเอาเอง พี่ได้
เรียบร้อยฟิล์มแพ้ฟิล์มฆ่าไป6 คิว
มันเหนื่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าไปเล่นไปลูก
โอ้แอบอยู่ตรงนั่นน่ะ ตรงฟางอ่ะ โอเคฟิล์ม
พี่ก้าว
จบ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าสมมติไม่ชอบตรงไหนก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวนำไปปรับปรุงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ See you again next time ครับผม บ๊ายบาย